สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ <coughs> วันนี้อยู่ของเราชื่อจริงๆวันนี้เราอยู่ที่ แถวๆเขาใหญ่เรามาพักรีสอร์ทนะครับ เดี๋ยวค่อยดูชื่อรีสอร์ท ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ สี่ห้าโมง เอ๊ะเท่าไหร่วะเนี่ย สี่โมงประมาณนี้แหละครับ น่าจะประท้วงกันอยู่นะโอเคเรามาดูก่อน โอเคแล้วสภาพรีสอร์ทก็จะเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นนะครับอันนี้ฝั่งฝรั่ง อันนี้บ้านพักของเรานะครับ เดี๋ยวเราเดินไปแป๊บนึงนะครับ สภาพก็ เป็นครับ จริงๆก็น่าจะเล่นน้ำได้อยู่นะ ใช่ไหมแม่มันน่าจะเล่นน้ำได้นะ
ไม่ได้ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าน้ำมันแรง
เล่นน้ำไม่ได้เออมันก็ไม่ได้จริงแหละ มาดูตรงนี้กันนะครับ นี่ก็เป็นน้ำแล้วก็ มันเป็นน้ำป่านะฮะ ซึ่งดูท่าก็ก็แรงอยู่นะ น้ำป่ามันนี้ แล้วผมก็ไปอุทยานเขาใหญ่มาด้วยนะครับซึ่งก็ <sighs> มีแต่ดินถล่มนะผมก็เลยไม่มีอารมณ์ถ่าย เอาง่ายคือตอนช่วงเช้าเนี่ยควรจะถ่าย ผมควรจะถ่ายตั้งแต่ บ่ายแล้วแหละแต่ว่าขี้เกียจ ผมก็เลยมาถ่ายเอาตอนสี่โมงเลย ดื้อ ดื้อ มาดูในห้องพักดีกว่าเว้ย นี่ห้องพักเรา เราไปดูข้างบน โอเคขึ้นมาเลยห้องพักก็จะเป็นอย่างนี้นะ เราขึ้นมาดูข้างบนนะครับโอ้โห นี่ที่ทางนี้ทำเป็นบันไดลิงเลยก็ได้นะเนี่ยดูดิ เราอย่างนี้ไหม แล้วก็ต้องก้าวอย่างเงี้ยโอ้โห มีราวจับให้พร้อม บันไดลิง โอ้ย โอ้ย โคตร super adventure นะ adventure เขาจะขึ้นมาทางนี้ เราขึ้นมาสู่บนหลังคาแล้วนะ ใครดูบุหรี่วะ ซึ่งจะเป็นที่พักของเรานะครับ นี่ครับ สบายเหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วนั่นอะไร ว้าว สวยงาม ฉะนั้นเราไปดูตรงตัวข้างล่างดีกว่านะ ผมขอตัดฉากลงบันไดเลยแล้วกันเพราะว่า ว้าว บันไดลิง โอเคนะครับตอนนี้เกิดปัญหานิดหน่อยแอร์พัง โอเคช่างมันเถอะครับ แล้วผมจะนอนยังไงเนี่ย บ้านอยู่ตรงจักรยานครับ ช่างมันแล้วกันครับ อันนี้บ้านใหญ่นะอู้ แต่แอร์พัง คืนนี้ต้องดูกันนะจะนอนได้ปะ โอเคนะจากเพื่อนๆหลังจากที่หลังเก่าเราแอร์พังเราก็ได้หลังใหม่นะครับนี่ อยู่ติดแม่น้ำด้วยนะ <coughs> ถือว่าดีมากเราได้ที่พักสองหลังนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายรีวิวเลยแล้วกัน โอเค อันนี้คือเรือพายได้ใช่ไหมนะ อ๋อ โอเค โอเคนะเพื่อนๆนี่ก็คือห้องใหม่นะครับซึ่งห้องใหม่ก็ค่อนข้างสวยนะมีทีวี แล้วก็โซฟานะครับส่วนนี้ก็เป็นเตียง แน่เป็นเตียงนี้นะครับแล้วก็ ห้องน้ำนี่หรูกว่าเดิมนะครับเป็น นี่คืออะไรวะเนี่ย บันได แล้วก็มีข้างนอกตรงนั้นนี่ มันแตกต่างจากห้องเก่าอยู่นะครับแล้วตรงนี้เปิดได้ด้วยโอ้โห nice โอ้โหฝักบัวนะครับยังไม่จบไม่จบ เราเข้าไปดูข้างบนกันดีกว่านะข้างบนก็เป็น เดินไปเดินขึ้นไปเดินขึ้นไป นะข้างบนก็เป็นนี้โอ้โห มีที่นอนนะครับแล้วก็มี แอร์ก็ไม่พังแล้วนะ โอ้โห เตียงข้างบนก็จะมีนะเรานอนได้เลยนะเนี่ย โอเค ก็ดี
ดูดิ
ดีอยู่
เอาไปถือไป
มาขอข้าวกินเหรอ เอาไหม อือหือ งั้นเราโยนให้มันได้ไหม อยากกินใช่ไหมครับ เดี๋ยวจะให้นะเอาไปไหนอะไปไหน
วางไว้ตรงนี้วางไว้ดีๆถึงถึงวางมันต้องโยนวางมันไม่ต้องห่อนะ
ฮะ
วางไว้ตรงนี้แล้ว
ทั้งไม้เลย
ไม่ทั้งไม้ทำไมอ่ะ มานี่มา
หมา
มา
เอาไหม
วางไว้เฉยเออ
กินนะ
วางไว้เฉย
กิน อ่ะ กลับมาถ่ายทีหายไปเลย เมื่อกี้คือให้ไปเสร็จปุ๊บใช่ไหมกดผิดแล้วมันก็หายไปเลย ได้แล้วหนีไปเลย ดีนะให้อาหารหมา มันคงชอบอะนะ อาหารไปเท่านั้นแหละครับมากันเต็มเลย มีทั้งแมว
เก็บก่อนเก็บก่อน
มีทั้งหมา แล้วก็มีแมวอีกตัวอีก แล้วเราจะทำไงดีนะทุกคน มีแมว มีหมาอีก เจ้าแมว เจ้าแมว เจ้าแมวเหมียวเมียวเมียวเมียว แต่เราดูตัวนั้นนะตัวนั้นน่าจะเป็นมิตร ดูไม่ค่อยเหมือนตัวนี้ แมว แมว
หันซ้ายขวาอะไรขนาดนั้น
แมวเต็มบ้านเลยนะทุกคน นี่ตัวนี้ก็มีนี่ขอดูหน้าหน่อยนี่ แมวเต็มบ้านเลยมาทั้งหมามาทั้งแมว เต็มบ้านไปหมด เรามาพักรีสอร์ทเหมือนมาคาเฟ่แมวเลยครับ เหม็นยากันยุง
ไล่แล้วใช่ไหม
เฮ้ย
ใช่สิ
น่าเบื่อ
บอกใช่สิกู
ไปดีกว่า
กูเป็นหมาเนี่ยมันไม่น่ารักเหมือนพวกแมว
เอาหมาเศร้านะคือกูไปแล้วเล่นกับแมวไปเถอะ
ใช่สิ
แล้วดูหน้ามัน โอเคนะทุกคนวันนี้นะผมจะซื้อไส้กรอกมาให้เจ้าหมานะเพราะว่าเดี๋ยวซื้อมาให้มันหน่อย เพราะมันหิวอะเดี๋ยวซื้อ อาหารหมามาให้มันกินนะ ข้าวหมาแหละไส้กรอกไส้กรอกอะไรเงี้ยออกเดิน ใจเย็นๆไม่ได้จะกลับเดี๋ยวซื้อข้าวมาให้นะ โอเคนะเพื่อนๆตอนนี้เราก็ กลับมาแล้วนะครับ ท่านแมวเจ้าหมานั่งรอเลย เดี๋ยวก็ ให้ข้าวมันนะครับ แบกด้วย ก็รอไปก่อนนะครับ น้องหมา มีแมวอีกตัวเนี่ย มีอีกสองตัวด้วย โอเคนะตอนนี้ ผมได้ทำการให้ข้าวมาแล้วนะ ซึ่งดูเหมือนมันก็ชอบกินผมว่านะทุกคนมันน่าจะเป็นเจ้าถิ่นนะ ดู ดูมันนอน โอเคนะ ฮึบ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  โอ้ยแล้วผมจะดูหมอทำไมล่ะ ผมก็ชอบที่นี่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยแต่ว่ามันไม่ค่อยดีเช็ดก็ เช้าแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่จะกลับนะครับทุกคน เจ้าหมายังอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูเจ้าหมาหน่อย เจ้าหมา สวัสดีฉันกลับมาอีกแล้ว นะวันนี้ก็สวยมากนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเออเท่าไหร่วะไม่รู้ อะไรหรอกคิดนะก็ บรรยากาศก็สวยอยู่นะแต่จริงๆที่มันเละเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรน้ำน้ำมันท่วม สวย โอ้ยคือแล้วทุกคน เช้าวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะก็แค่นี้แหละเออผมก็มาคุยกันนิดหน่อย พอละ โอเคตอนนี้เราก็จะไปแล้วเราจะไปแล้วนะครับ ก็ลาจากที่นี่นะครับ โอ้โหกุญแจ นี่นะครับเราจะไปแล้ว เดี๋ยวก็เดินทางกลับกรุงเทพนะโอเค จึ๊บโอเคแล้วเราต้องเดินทางกลับกรุงเทพ โอ เค สำหรับวันนี้ก็ ลาจากเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวพาเดินดูข้างนอกด้วย เรามาดูหมาดีกว่านะครับหมาตัวเดิม อ้าวหมาไม่อยู่นะ ก็สภาพก็จะเป็นเงี้ยครับ อันนี้เป็นบ้านใหญ่นะใครอยากซื้อก็ได้นะมันสวยดีนะ โอ้ มีคนมาด้วยนะครับ เอาเป็นว่า ขอฝากบ้านหลังนี้ไว้นะครับก็เดี๋ยว โอเคนะเอาไงก็ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับผมจะไปลงคลิปแล้ว มีแมวอีกตัวนะ มีอีกสองตัวด้วย